รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ ผมยุทธนา ปั้นYouTube เด้อครับเด้อมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งอาชีพอ่าเสริมนะครับเด้อเลี้ยงหนูนา
สวัสดีครับ
พารวยเด้อครับเด้อเงินแสนเงินล้านครับผม วิวิธีการเลี้ยงเป็นจังไดครับนี่เลี้ยงจังไดครับ
อ่าก็วิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับ
เริ่มแรกเลย
เรียกง่ายๆ
อืม
อ่าง่ายๆ
อืม ขั้นตอน
สบายๆ แต่ว่าศึกษานิดนึง
อ๋อขอขั้นตอนการเลี้ยงนะครับ
ขั้นตอนการเลี้ยงคือเราต้องเอามาเพาะเลี้ยงตั้งแต่เริ่มแรก
อ๋อครับ
อ่า เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
อ่า เอามาที่แรกตัวเดียว
อ๋อมาตัวเดียว
อ่า มาตัวเดียวครับ ทีนี้พอเอามาได้วันหนึ่งพอดีโดนหนูท้องพอดี
อืม
อ่า ก็เลย
โชคโชคดีเลยนะครับเนาะ
โชคดีไปถูกหวยไป
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไอ้ พอมันออกลูกมาเสร็จปุ๊บ ก็ต้องไปหาพ่อพันธุ์มาอีกตัวหนึ่ง
อืม
ก็เลย แตกมาได้ถึงขนาดนี้
ครับ
เริ่มแพร่พันธุ์มาจนถึงระดับนี้
อืม
อ่า
เดี๋ยววิธีการดูแลครับเลี้ยง
อ่า
แบบเอาให้อาหารนะครับเป็นยังไงครับให้
อ่าวิธีการเลี้ยงให้อาหารก็มีข้าวเปลือก ข้าวโพด
อืม
ของง่ายๆครับ หาได้ตามบ้านเรา ในช่วงเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าช่วงโควิด สิบเก้า
อ๋อครับ
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูครับ อ่า นี่เป็นสำหรับ ที่นอน ที่นอนเป็นบ่อนอน
อืม
บ่อนอนและออกลูกตรงนี้
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็น ที่กิน สำหรับกิน
อ๋อนี่บ่มองมองที่นอนบ่ครับนี่อันนี้มองกิน
ครับ ครับ นี่ที่กิน เป็นที่นอน อันนี้ที่กินมัน ถอดใส่ข้าวใส่น้ำ ช่วงที่มีหนูเล็กจะมีให้หัวอาหารนิดนึง อันนี้เข้าไปอยู่นี่หมดแล้ว
อืมสงสัยเขาไปนอน
เข้าไปอยู่ที่นอนหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ต้องมาดู อ่า ดูตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แตกแขนงมา ตอนนี้จะเยอะหน่อย ตอนนี้กำลังมีลูกอ่อน
เต็มเลย
อ่า มีลูกอ่อน
ลูกก็มี
ตัวเล็กก็มี ตอนนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่สำหรับออกลูก
วัดโตบักใหญ่เลย
<laughs>
เป็นตื่นกล่องบ่
ตื่นกล้อง อันตื่นกล้องนี่นะ อันนี้จะออกลูกจะมีลูกอ่อนอยู่ในท่อ
เลี้ยงทุกบ่อแล้วบ่ครับนี่
อ่าทุกบ่อครับมีทุกบ่อ
อืม อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนลูกจะไปอยู่บ่อนู้นครับบ่อที่เราจะเขียนเรียกบ่อไว้
อืม
อ่าบ่อที่หก สำหรับลูกตัวนี้บ่อนี้
อืม
จะไปอยู่บ่อที่หก
บ่บ่อลูกมันนี่แยกบ่ครับหรือว่า
อ่าแยกครับพอได้
แยกกันเบิดเนาะ
ได้หนึ่งเดือนต้องแยกออก
อ๋อ
เพราะไม่งั้นพ่อมันอ่าตัวแม่มันจะออกลูกมาแล้วทีนี้ ตัว รุ่นพี่มันจะไปกินน้องมัน
อืม
ความดื้อ นี่สำหรับ นี่ได้เอามาเริ่มตั้งแต่หนึ่งเดือนตอนนี้เข้ามาที่เดือนที่สองแล้วครับ ยังไม่โตเต็มที่ มาถึงตอนนี้ บอกกินหมอนอนเหมือนกัน ส่วนชุดนี้ใช้สำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ จะเป็นรุ่นนี้
อันนี้กี่เดือนแล้วครับนี่
อันนี้ได้สองเดือนครับ
กี่เดือนขายได้ครับนี่
เริ่มตั้งแต่ รุ่นนี้ก็ได้ครับสองเดือนสามเดือนขึ้นไปก็ได้หมด ถ้าจะให้ดีก็ สามเดือนพอดี
อืมสามเดือนก็ขายได้เลยนะครับเนาะ
อ่า ครับมันจะได้น้ำได้เนื้อหน่อย
แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับนี่
ตั้งแต่ สามเดือนขึ้นไปครับ
อืม
สามเดือนขึ้นไป
สามเดือนขึ้นไปนะครับเนาะ
ครับ สามเดือนขึ้นไปก็เลี้ยงได้แล้วครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลย
อาหารนี่เอาเอาอะไรให้ครับอาหาร
เป็นข้าวเปลือกครับเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวโพด
ข้าวเปลือกเนาะ โอ้เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับ ถ้าจะเป็นออเดิร์ฟหน่อยก็จะเป็นหอยเชอรี่
อืม
ยิ่งดี แต่นานๆให้กินที ถ้ากินหอยกินอะไรมันจะ เริ่มผสมพันธุ์กัน
อาหารปลาดุกก็ให้กินใช่ไหมครับนี่เห็นเห็นมีอาหารปลาดุก
ให้กินเฉพาะเป็นกินเฉพาะอาหารปลาดุกครับ อย่างอื่นไม่กิน
อืม อืม น้ำนี่ต้องเปลี่ยนยังไงครับทุกวันหมดเลยไง
เปลี่ยนเปลี่ยนทุกวันถ่ายทุกวันครับ
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดเป็นแก๊ส
อ๋อ
เพราะมันเยี่ยวใส่ขี้ใส่มันจะเหม็น
อืม
เอาง่ายๆสังเกตง่ายๆคือบ่อกินกับบ่อที่นอน จะต่างกัน
แล้วอาหารนี่ให้เวลาไหนครับนี่ให้กี่เวลาครับ
อ่าให้เวลาเดียวครับ
ให้เดียวเนาะ
อ่าให้ช่วง อ่าเย็นอีกวันหนึ่งจนถึงเย็นอีกวันหนึ่ง
อืม
แต่ดูที่ระดับน้ำน้ำต้องเปลี่ยนบ่อย เพราะน้ำมันจะเล่นบางตัวบางบ่อมันจะ
อันนี้หนูหนึ่งเดือนนะครับนะ
มันร้อนมันหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนอ๋อ
กำลังดื้อกำลังกินกำลังเร่ง
หนูที่ว่ามันดุๆนะหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอกครับเรื่องนี้
อ่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะดุหน่อย
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ก็ดุเหมือนกัน
อืม
สังเกตนี่
อ๋อจับตรงจับหางนะครับเนาะ
อ่าอันนี้เป็นพันธุ์หนูหวาย
พันธุ์หนูหวาย
ผสม สังเกตขา เริ่มจะมีส่วนผสมอกด่างหางดอก
อ๋อ
ที่อยู่ในนู่นมันจะมี วันที่ ก็ทำเป็นเอากระถางดอกไม้มาตัดทำเป็นที่ออกลูก
อืม อืม อันนี้ได้หนึ่งเดือนนะมัน
อ่าหนึ่งเดือน อ่าตอนนี้รุ่นนี้จะเป็นหนึ่งเดือนมีทั้งหมดสิบตัวชุดหนึ่ง อ่า
โอ้ได้ลูกแล้ว
อันนี้เพิ่งได้ สามวัน
เพิ่งได้
สามวัน
ได้สามวันนะ
นี่ชุดหนึ่ง
อันนี้แม่นบ่ครับนี่
อันนี้พี่มัน
อ๋อพี่มัน
อ่านี่รุ่นพี่มันเนี่ยรุ่นชุดหนึ่งเดือน
ตัวแดงๆนะครับนะ
อ่าแรงๆอันนี้เพิ่งได้สามวัน
แดงๆนะ อ๋อเพิ่งได้สามวัน
สังเกตสามวันนะขนหลังจะขึ้นเริ่มขึ้นดำหน่อยๆถ้าออกมาสดๆเลยจะ
อืม
แดงเลย
โอ้กินง่ายแล้วหนู
แปดตัวชุดนี้
อืม
แต่ชุดอยู่ในนี่ก็มีอีก ตอนนี้มีทั้งหมด
อืม
สามสายพันธุ์ครับอยู่นี่
อ๋อมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
จะเป็นหนู พุก หนูหวาย
หนูพุก อ๋อ
อ่า หนูพุกหนูนาเรานี่แหละครับแล้วก็เป็นหนูหวาย แล้วก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นหน้าอกด่าง อกด่างหางดอก
โอ้เขาไปรีแล้ว
อ่า
กินหอยก็กินแล้ว
ตอนนี้สงสัยออกลูก
อืม
ถ้าไม่ออกลูกก็แบ่งแยกเขตแดนเพราะมันผสมพันธุ์กันแล้ว
อืม
อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับชุดดั้งเดิมเลย อ่า นี่ตอนนี้ก็เริ่มทำรังแล้ว เริ่มทำรังแล้วก็เริ่ม ออกลูก
แตกสวดๆออกมาเลยเนาะ มันเข้าไปรีแล้วบ่เห็นแล้ว อืม ตัวใหญ่เลย
อันนี้แม่พันธุ์ รุ่นนี้ก็อยู่ที่ เกือบเกือบกิโลแปดเก้าขีด
อืม มื้อนี้ผมก็ได้ความรู้อย่างหลายเลยครับเด้อ ก็ ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สถานที่ตั้งนะครับสถานที่ตั้งอยู่ไสเนาะครับเนาะ
อันที่ตั้งนี่เลขที่ บ้านเก้าสิบเจ็ดหมู่สิบสองบ้านเนินสมบูรณ์ครับอำเภออรัญจังหวัดสระแก้วครับ
อืม อ่ามีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์หกสี่ สาม สาม สี่ หก สี่ สี่ สองครับ
อืม ครับผม
อีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้
ครับเดี๋ยว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ
โอเค